อันนี้คือข้อสองนะ แล้วก็มีรูปเหมือนเดิมนะครับ เพราะว่าอีข้อสอบแนวเนี้ยมันจะชอบมีรูป ไม่มีรูปก็มีแบบตารางมาให้เป็นข้อมูลมาให้แล้วให้เราวิเคราะห์นะครับ ให้ตอบว่าถูกหรือผิดนะอ่ะก็จะมีข้อหนึ่งเป็นพืชใบเลี้ยงเดี่ยวอ่าใช่ไหมเฉลยเลยเก่งมากข้อหนึ่งผิดนะครับ เป็นพืชใบเลี้ยงเดี่ยวผิด เป็นพืชใบเลี้ยงคู่จ้า ดูจากไหนนี่นี่เส้นใบเป็นร่างแหเห็นไหมรากเป็นระบบรากแก้วเห็นไหมระบบรากแก้วรากแก้วก็คือรากที่มันใหญ่ๆอันเนี้ยอันเนี้ยอันเนี้ยเนี่ยรากใหญ่ๆแบบเนี้ยคือรากแก้วนะครับเป็นระบบรากแก้วแสดงว่าเป็นพืชใบเลี้ยงคู่อ่าถูกต้องอ่ะเพราะฉะนั้นข้อหนึ่งต้องตอบว่าผิดนะครับเป็นรากแก้วนะครับข้อสองเป็นพืชที่มีท่อลำเลียงและมีเมล็ดแสดงว่าต้องถูกทั้งสองอันนะมีท่อลำเลียงด้วย และมีเมล็ดด้วยใช่ไหมข้อสองถูกอีกแล้วอ่าข้อสองถูกอีกแล้วน้องๆตอบถูกนะครับเก่งมากนะมีท่อลำเลียงครับเพราะว่าเนี่ยเนี่ยน้องๆไอ้พวกเนี้ยก็คือท่อลำเลียง เนี่ยไอ้เส้นใบเนี่ยเส้นใบทั้งหลายคือท่อลำเลียงและในลำต้นก็มีท่อลำเลียงนะครับมีไซเลมโฟเอมอยู่ข้างในนะครับถ้าตัดดูอ่าถ้าตัดดูน้องๆจะเห็นท่อลำเลียงเป็นยังไงอ่ามีให้เลือกสอง choice เป็นระเบียบหรือกระจัดกระจายอ่าให้ทายอ่าพิมพ์มาอ่าน้องๆพิมพ์มาถ้าตัดดูอ่ะถ้าตัดตรงนี้ดูอ่ะเออตัดตามขวางนะถ้าตัดดูน้องๆจะเห็นท่อลำเลียงตรงเนี้ยเป็นระเบียบหรือกระจัดกระจายพิมพ์มาเฉลยนะนี่มันจะต้องเป็นยังไงครับมันจะต้องเป็นอย่างนี้ครับอย่างนี้เรียกว่าเป็นระเบียบครับเพราะอะไรเพราะว่าเป็นพืชใบเลี้ยงคู่พืชใบเลี้ยงคู่มัดท่อลำเลียงจะเรียงตัวเป็นระเบียบเป็นวงเลยนะครับและเวลาผ่านไปวงนี้ก็จะขยายขึ้นเรื่อยๆมันจึงเป็นวงปีนั่นเองพืชใบเลี้ยงคู่มีวงปีนะครับที่ลำต้นของมันข้อสามบอกว่าสามารถสืบพันธุ์แบบอาศัยเพศได้เท่านั้นอ่าสามารถสืบพันธุ์แบบอาศัยเพศได้เท่านั้นอ่าน้องๆว่าถูกหรือผิดข้อสามผิดนะครับผิดตรงไหนผิดตรงที่เท่านั้นอ่าผิดตรงที่ว่าเท่านั้นแค่นั้นแหละถ้าตัดคำว่าเท่านั้นนะก็จะถูกแล้วสามารถสืบพันธุ์แบบอาศัยเพศได้ใช่ไหมใช่นี่ไงเห็นดอกไหมดอกเนี่ยเพื่อสืบพันธุ์แบบอาศัยเพศและนี่ผลเห็นผลไหมข้างในผลก็จะมีลูกหลานของมันอยู่ก็คือเมล็ด ลูกหลานของมันคือเมล็ดเมล็ดเนี่ยก็คือลูกที่เกิดจากการสืบพันธุ์แบบอาศัยเพศนั่นเองนะครับเพราะว่าก่อนจะเป็นเมล็ดจะต้องมีการปฏิสนธิ นะโอเคไหมสืบพันธุ์แบบอาศัยเพศได้ใช่แต่ว่าสืบพันธุ์แบบไม่อาศัยเพศก็ได้ อ่าเพราะฉะนั้นข้อนี้ต้องอธิบายว่าสืบพันธุ์ได้ทั้งแบบ sexual และ asexual ได้ทั้งแบบอาศัยและไม่อาศัยเพศนะครับแบบอาศัยเพศก็คือการปฏิสนธิแล้วก็สร้างเมล็ดนะครับถ้าแบบไม่อาศัยเพศก็เช่นการแตกหน่ออย่างเงี้ยแต่ว่ามันมีหน่อต้นต้นเล็กๆนะขึ้นมาข้างๆอย่างเงี้ยปุ๊บแตกหน่ออย่างเงี้ยได้อะไรเงี้ยเป็นต้นนะครับหรือการตอนกิ่งการปักชำอะไรเงี้ยก็เป็นการขยายพันธุ์แบบไม่อาศัยเพศเหมือนกันนะครับข้อสี่นะครับสามารถลำเลียงน้ำจาก A ไป B ได้อ่าใช่ไหมอ่าข้อนี้จะยากขึ้น สามข้อแรกจะไม่ยากมากนะแต่ข้อสี่จะยากขึ้นเล็กน้อยต้องอาศัยการวิเคราะห์หน่อยอ่ะน้องๆว่าสามารถลำเลียงน้ำจาก A ไป B อย่างเงี้ยอ่ะจาก A ไป B เนี่ยปึ๊บอย่างเงี้ยได้ไหมน้องว่าได้ไหมข้อเนี้ยผิดเออข้อนี้ต้องตอบว่าผิดใช่นะครับเพราะอะไรเพราะว่าการลำเลียงน้ำครับน้องๆการลำเลียงน้ำจะลำเลียงตามไซเลมซึ่งการลำเลียงในไซเลมนั้นจะลำเลียงจากรากขึ้นสู่ยอดเท่านั้นไม่สามารถลำเลียงจากข้างบนลงข้างล่างได้ไม่ได้นะครับน้ำจะลำเลียงจากรากเนี่ยแล้วก็ขึ้นเท่านั้นนะครับเพราะว่ากลไกการลำเลียงน้ำในไซเลมเนี่ยอาศัยแรงดึงจากการคายน้ำคือข้างบนน่ะคายน้ำออกไปแล้วมันก็เลยมีแรงดึงน้ำข้างล่างขึ้นมาแทนที่ ดึงขึ้นมาแทนที่เรื่อยๆดึงขึ้นมาดึงขึ้นมาอย่างเงี้ยเพราะฉะนั้นการลำเลียงน้ำจะขึ้นเท่านั้นครับ ขึ้นเท่านั้นนะลำเลียงจาก A มาลงมา B ไม่ได้ตรงนี้ก็เลยตอบว่าผิดโอเคเก่งมากข้อสุดท้ายข้อห้านะครับสามารถลำเลียงอาหารจาก B ไป C ได้อ่าน้องๆให้ตอบว่าถูกหรือผิดให้ทายส่วนใหญ่จะตอบว่าถูกนะครับซึ่งถูกต้องเก่งมากครับโอเคถูกต้องนะครับสามารถลำเลียงอาหารจาก B ไป C ได้ B คืออะไร B คือใบ C คืออะไร C คือผล ซึ่งลำเลียงอาหารไปเก็บในผลได้ไหมได้อ่าเพราะว่าการลำเลียงอาหารลำเลียงส่งไปตาม โฟลเอม ก็คือท่อลำเลียงทิศทางการส่งของท่อลำเลียงเนี่ยขึ้นก็ได้ลงก็ได้นะน้องๆลำเลียงขึ้นอย่างเงี้ยนะลำเลียงขึ้นจาก B ไป A ก็ได้นะครับหรือจาก B ย้อนลงมาข้างล่างนี้แล้วย้อนขึ้นไปไปให้ไปเก็บอาหารไว้ที่ C ได้ไหมได้นะครับกลไกการลำเลียงอาหารในโฟลเอมเนี่ยจะอาศัยแรงดัน แรงดันที่เรียกว่าแรงดันเต่งนะครับคือมันจะเอาอาหารส่งเข้าโฟลเอมแล้วก็เอาน้ำเข้าโฟลเอมทำให้เซลล์ในโฟลเอมมันเต่งพอเต่งปุ๊บมันจะมีแรงดันก็ดันทั้งน้ำทั้งอาหารนะส่งไปตามเซลล์ต่างๆในโฟลเอมนะนะส่งไปเรื่อยๆจนไปถึงแหล่งเก็บ แหล่งเก็บอาหารเช่นเอ่อพืชบางชนิดเก็บอาหารไว้ในผล พืชบางชนิดเก็บอาหารในเมล็ด พืชบางชนิดเก็บอาหารไว้ในรากก็ได้เออแหล่งเก็บในที่นี้คือรากก็ได้คือผลก็ได้คือใบก็ได้คือส่วนไหนก็ได้ที่แล้วแต่ชนิดของมันว่ามันจะเก็บอาหารไว้ในที่ไหนนะครับโอเค